การทำธุรกิจผ่านโซเชียลมีเดียคืออนาคตที่สดใส และนั่นคือเหตุผลของการพัฒนาสู่ มีคอมเมิร์ซ เพื่อเป็นเครื่องมือสื่อสารทางโซเชียลมีเดียด้วยขั้นตอนที่ง่ายและประหยัดเวลา ผ่าน My Social เครื่องมือทำการตลาดแบบมืออาชีพของ มีคอมเมิร์ซ คุณสามารถติดต่อสื่อสารกับลูกค้าผ่านทาง Facebook Instagram หรือ Twitter ทุกอย่างเชื่อมต่อได้ง่ายๆแค่ปลายนิ้ว ไม่ว่าจะโพสต์ทันทีหรือตั้งเวลาล่วงหน้าในช่องทางเดียวหรือพร้อมกันหลายช่องทาง แค่ไปที่คลังข้อมูลของ Media Center คุณสามารถจัดสรรข้อความ วิดีโอ หรือรูปถ่ายได้ตามต้องการ และมันก็เป็นเรื่องดีที่ได้เห็นว่าเพื่อนๆคิดยังไงกับโพสต์ของคุณ My Social จะสร้างข้อมูลของแต่ละคนโดยอัตโนมัติเพื่อให้ง่ายและสะดวกในการสื่อสาร My Social ยังรวมเครื่องมือในการวิเคราะห์และรายงานข้อมูลเชิงลึกที่มีความสำคัญต่อการเติบโตทางธุรกิจ ทำให้คุณรู้ว่าโซเชียลมีเดียคือเครื่องมือที่นำความสำเร็จมาให้คุณได้อย่างรวดเร็ว และมีประสิทธิภาพอย่างแท้จริง แล้วเรื่องโซเชียลมีเดียก็จะเป็นเรื่องง่ายๆสำหรับคุณ